มินล่อคนตาไปข้างล่างแล้วอะแต่ไม่รู้คนตาขึ้นมาได้หรือไม่ซึ่งตาไปยายมา ตาไปยายมา ใครเป็นคนล่อยายมา
ตาไปยายมา
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง พี่โอ๊บป้าทาชี่คะ ลุงลงคลิปค่ะลุงกำลัง มามัน มินมาแล้วยายไม่อยู่ข้างล่างอย่างที่คิดนั่นคือเพื่อน พี่อยู่ไหนอะ
มีประแจไหมอ่ะพี่อยู่ในไอเนี่ยห้องแมงมุม
อ๋อมันอยู่ใน มินเจอ shotgun อะซึ่งไม่ใช่ shotgun
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ shotgun อะแต่นั่นอะเขาเรียกว่าอะไรปืน
ไม่มีพี่หาไม่เจอ
ใช่ปะ นี่ไง ปืนลูกซองอะฉันต้องการคีย์อาวุธอะ
ไม่มีอ่ะ
โอ้ไม่
ครั้งที่แล้วหาเคลียร์อาวุธเจอแต่ว่ามัน
ก็คือไม่กดเดินไม่ได้โอเคไม่เป็นไร นี่ไหม ห้องนี้ดูกันยังอะ มี shotgun เจอ shotgun แล้ว
โอ้ยระเบิดระเบิดพี่ฆ่าพี่ตายอ่ะ
อ้าว มีเจอ shotgun แล้วพี่
ระวังระเบิดอ่ะ
นี่
นะ
shotgun
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงที่พี่เสียงตายคุณตา
พาพี่ไปเอาอะไรอยู่ตรงไหนเสร็จแต่คุณตาคือตรงไหน
คือตรงที่เราตายกันตรงที่แล้วอะ
เออ
ตรงห้องของ
ที่
แมงมุมอะ ปะ
ห้องแมงมุมเหรอ
ที่มันเป็นโถๆอะ
ฮะโห
เอาไหม อ่างน้ำอะอ่างน้ำอะ
ตอนนี้พี่ยังทำอะไรไม่ได้เลยคุณยายคุณตาอยู่กันอะ
ที่พี่แบบว่ามาครั้งที่แล้วแล้วมันไม่มีอะ อันนี้คือ ฉันต้องการประแจ เอามาทำอะไรอะ
พี่เห็นปลานี่เฉยๆพี่ถ่ายรูปไปดู
เค
ตลกอะ
เห็น
ไหนอะ ไหนห้องไหนไม่เห็นมีเลยอ๋อนี่ไง
พี่ไหนอะ
ดูมินเนี่ย
ไหนอะ ว้าย อยู่เต็มอะไร อยู่ไหนแล้วอะ ขึ้นไปไหม
ขึ้นปะไป
มียังชักกระตุกกระตุกกระแตวเลย
กระตุกกระตุกกระโต
จะยิงเขารอดใช่ไหมอะ ว่ามันไม่มีน้ำแล้ว นี่กล่องอะไรอะเอ้ยพี่เจอเอ็มพี่ดิ มันเจออะไรบางอย่างเอาไม่ใช่มันคือหูนั่นเอง ไปไหมพี่พี่ไหนอะ
พี่อยู่ในท่อ
ไปแล้ว ไปแบบชักกระตุกกระแตวมินเจอชิ้นส่วนอะ กับปากกา
ไม่ยากเลย
ชิ้นส่วนของภาพและปากกาไว้บอร์ดใช่หรือเปล่าไม่รู้ฟิวแก้ว มันเรียกมันปากกาตลอดมา ฉันต้องการปลาแจ แต่ฉันไม่มีปลาแจไงมันจะขึ้นไปห้องคุณยายนะ ซึ่งคุณยายอยู่ไหน ไม่มีกุญแจไป
ไม่รู้ เป็น เมื่อไหร่ห้องเฮลิคอปเตอร์จะเปิดอะ
ใช่แล้วมัน9 นาทีแล้วด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ต้องไปเปิดคือเรา ว้ายเพื่อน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  นี่แหละ ไปข้างบนดีกว่า คุณยายอยู่ไหนหรอ
ไม่รู้ดิ ในห้องนี้ไม่มีอะ
ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน พี่ไม่รู้มันไม่รู้ไม่มีใครรู้
น่ากลัวมาก
มันมุดท่อ แล้วมันกระตุกกระตักกระตึกหนักมาก นี่คืออะไรอุ้ยพี่ นี่คืออะไรอะ
ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นอะไรเลยคือแบบเห็นแต่หน้าคน
กุญแจคอเฮลิคอปเตอร์
แต่ว่าห้องเฮลิคอปเตอร์ยังไม่เปิดอ่ะ
จะต้องหาชิ้นส่วนนะพี่
ใช่แต่ว่าอยู่ไหนอะมีตรงไหนบ้างอะ
นี่ไง ชิ้นส่วนที่สอง ดึงดึงดึง แล้วต้องไปเปิดยังไงอะต้องหากุญแจของคุณตาปะเนี่ยคุณยายอยู่ตรงนี้ปะ ว้าย
อยู่เหรออยู่เหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่เพื่อน ไม่ได้ยังไม่ได้เปิดอะ
ลงไปชัดคุณตา
ยังไม่ได้เปิดกุญแจอะ
เราต้องลงไปชัดคุณตาไปกัน
โอเค เฮ้ยห้องนี้มีอะไร ไม่มีค้อน
นี่มาเร็ว
พี่ไปเลยเพราะว่า มินเจอคีย์พิเศษอะคีย์อะไรอะ
ไหนอะ
อยู่ตรงห้องคุณยายอะ
มันใช้เปิดห้องข้างห้องอีกห้องหนึ่งอะข้าง ชั้นสองอะ
ชั้นสอง
อือฮึ
คุณตาคุณยายหายไปไหนหมดเนี่ย <laughs> มันเจออะไรอีกแล้วอะ หัวเทียนอะหัวเทียนคืออะไรอะ
ขึ้นไปชั้นสองกัน
มันเจอหัวเทียนนะพี่อะไรคือหัวเทียนนะ
หัวเทียน นี่ไง
เฮ้ยมันเจอหัวพี่ทะลุชั้นหนึ่งอะ
ได้ เฮ้ยเรามินที่อยู่คนเดียวเลยนะ
มิ้นมาหาพี่แล้ว
ป้าแจเปิดอะไรนะป้าแจอ่ะ
จะถามมิ้นเลยพี่มันก็ไม่รู้เหมือนกันเอาพี่หายไปไหนวะ นี่ไงพี่
มีกุญแจห้องนิรภัยปะ
ไม่มีอะไม่แต่คีย์พิเศษอะ ไม่เจอโน้ตอะสมุดอะคู่มือไม่เจอคู่มือฮแฮร์รี่พอตเตอร์ นี่ปะ กุญแจพิเศษอะกระเป๋าอยู่ไหนอะนี่ไงหัวเทียน กุญแจพิเศษ กุญแจแฮร์รี่พอตเตอร์ฟิวแก้ว ไม่มีอะ
เฮ้ยห้องนี้เปิดแล้วมิ้น
ใช่มันเจอกุญแจแฮร์รี่พอตเตอร์เมื่อกี้ มันพูดว่าอะไรนะ
ไปกันไปข้างบนกัน
อันนี้ต้องใช้อะไรอะ คุณตาคุณยายหายไปไหน
อ้าว มันบอกว่ามันต้องใช้กุญแจอ่ะ
คุณตาอยู่ไหนนั่นแหละคือปัญหา
ประตูยังไม่เปิดมิ้นประตูมันยังไม่เปิดอ่ะ
ใครมีค้อนบ้างนะ ฟิวแก้วมันทำอะไรอะ มันมีของเยอะเลยนะ มันเจออะไรตรงเนี้ยเป่งเป่งเป่ง ล้อเลื่อนคืออะไรนะ
เขาไปเปิดอะไรไม่รู้อะ เสียงไอซียู
โอ๊ตไม่นะ
เสียงหัวใจเต้นปะ
กระตุกอะ I see you I can ขอหลบก่อน <laughs>
ไอซียูขอหลบหน่อย
เพื่อนมาหลบอะไรตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราล่อตามมาตรงเนี้ย เราใช้ปืนยิงอะพี่ว่าได้ปะ
ได้แต่ว่ามันตายตรงไหนอะ
ชั้นหนึ่งแน่เลย